ก็สวัสดีครับพบกับช่อง Kantaphat Channel น้องโอที55 2015นะครับ ช่องชื่อช่องใหม่โคตรยาวเลย นี่น่าตั้งชื่อใหม่เลย เรียบร้อยเมื่อ ตอนที่แล้วเราตกหน้าผาตายใช่ไหม แป๊บนึงหาอะไรดูใน YouTube แป๊บนึง ยาวยังไง มีกลิ่น เสียงคุ้นๆเลย เตรียมด่าไปก่อนเลย วันนี้จะมีมุ <coughs> ไปรอดูเราจะมีโมเมนต์อะไรใหม่ๆหรือเปล่า เราเก็บหินก่อน อันนี้คืออะไร cobblestone หรือเปล่าที่ผมจำได้ จำได้ด้วย อย่าลืมใช้นี่เลย เอาไปตกแต่งบ้าน แล้วก็เปลี่ยนบ้านให้มันกลายจากบ้านดินให้กลายเป็นบ้านนี้เลย แล้ววันนี้เราจะไปหาทำด้วย วันนี้ลงคลิปเร็วเปล่าเพราะ ก็ลงแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว เอาเยอะกว่านี้สัก20 อันดีกว่า โอ้ยแตกแล้วก็ ครับไม่เป็นไร ดูก่อนว่ามีไม้เหรอ โอ้มีสติ๊กอยู่มีสติ๊กอยู่ เราจะครับแล้วก็มาขุดหินแล้วก็เหมือนเดิมเลย เมื่อวานนี้ ไม่ได้คิดอะไรทำคลิปไม่รู้มีคนดูหรือเปล่าไม่ได้ดูเลย เดี๋ยว ช่วงนี้ผมว่าจะคิด ตอนนี้ผมคิดว่าจะทำคลิป how to เปิดประตู ช่วงนี้ผมก็จะทำอย่างนั้น ผมก็จะทำเป็น how to เปิดประตูใน Minecraft ก็ได้นะ เพราะว่า ไม่รู้ผมเคยทำไปหรือยัง ครับอีเตอร์หินไปขุดหินถูกต้อง นี่โผบ้านหลังเก่าเชียวอะ สัก2สแต็ก นะครับผมจะ มาบอกนะครับ คลิป S EP นี้จะมีแค่ประมาณ 30 EP นะ แล้วไม่ก็ 40 ไม่ก็ 50 เพราะว่า ไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแบบแนวสถาปัตยกรรมก็ได้ ที่ผมอยากทำ วันนี้เรามาอัปเกรดบ้านกันไหม อัปเกรดบ้านด้วย เรา อัปเกรดพื้นบ้านด้วยดีกว่า มี6ต้องใส่อันนึง นะ น่า นี่ต้องเอาให้มันเข้าพวก เรียบร้อย เราไปสร้างสถาปัตยกรรมกันดีกว่า จะไปเขียนชื่อจริงของตัวเอง หาที่โล่งๆแล้วก็ เอาดิน ถมดินประมาณตรงนี้ เพราะเราจะทำสถาปัตยกรรมเป็นอนุสรณ์ ไม่ใช่อนุสรณ์ ทำไว้เฉยๆก็ได้ เพราะทำเสร็จจะแจกแมปด้วย อย่างที่ผมเคยทำพวกสร้างเมืองจะได้บอก นี่บอกทุกคนตอนที่ผมแจกแมปตอนที่สร้างเมือง แล้วก็วิธีดาวน์โหลดแมปยังจำได้ดีเลย แล้วเขียนชื่อไว้ นี่ ดูก่อนว่าเข้าที่ยัง ว่าน่าจะพอแล้ว มันเป็นวงรีนี่หว่าต้องเพิ่มไปอีกนิดนึง อนุสรณ์ จะมาหนึ่ง นี่โอมาแล้วทีต้องมา ตอนนี้ผมว่าจะน่าจะใกล้ๆมือแล้วผมว่า นี่ เสร็จแล้วชื่อผมโอที คล้ายๆฮอลลีวูด ลงไปดูด้านล่างสิ นะเห็นแล้ว เนี่ย ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ